สวัสดีค่ะ จูน เอส บี แปดแปดแปด Sport กลับมาพบทุกคนอีกเช่นเคย มาพร้อมกับการวิเคราะห์ผลบอลโลกค่ะ และเป็นรอบรองชนะเลิศด้วย ซึ่งนั่นแปลว่ามีเพียงคู่เดียวเท่านั้นถูกไหมคะ ซึ่งคู่นี้นะคะจะแข่งกันวันที่ สิบสาม ธันวาคมก็คือวันนี้นั่นเองค่ะ นั่นก็คือทีมอาร์เจนตินาพบกับทีมชาติโครเอเชียค่ะ ราคาเรทไทยแต้มต่อ ศูนย์จุดห้า อาร์เจนตินา ศูนย์จุดแปดสอง โครเอเชีย ลบ ศูนย์จุดเก้าศูนย์หก สำหรับผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนะคะ อาร์เจนตินาแพ้โครเอเชีย ศูนย์ประตูต่อสาม อาร์เจนตินาชนะโครเอเชีย สองประตูต่อหนึ่ง โครเอเชียชนะอาร์เจนตินา สามประตูต่อสอง อาร์เจนตินาชนะโครเอเชีย หนึ่งประตูต่อศูนย์ และโครเอเชียเสมออาร์เจนตินา ศูนย์ประตูต่อศูนย์ค่ะ มาดูกันที่ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของฝั่งอาร์เจนตินานะคะ เสมอเนเธอร์แลนด์ สองประตูต่อสอง ชนะออสเตรเลีย สองประตูต่อหนึ่ง ชนะโปแลนด์ สองประตูต่อศูนย์ ชนะเม็กซิโก สองประตูต่อศูนย์ และแพ้ซาอุดิอาระเบีย หนึ่งประตูต่อสองค่ะ มาในฝั่งของทีมชาติโครเอเชียกันบ้างค่ะ เสมอบราซิล หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เสมอญี่ปุ่น หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เสมอเบลเยียม ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ชนะแคนาดา สี่ประตูต่อหนึ่ง และเสมอโมร็อกโก ศูนย์ประตูต่อศูนย์ค่ะ เอาละค่ะ มาดูกันในส่วนของสภาพทีมโดยทั่วไปของอาร์เจนตินานะคะ ตัวแทนเพียงหนึ่งเดียวจากทวีปอเมริกาใต้ ที่ทะลุมาถึงรอบนี้นะคะ แถมยังมีดีกรีแชมป์โคปาอเมริกาติดมือมาด้วย ถือแม้ว่าจะเริ่มต้นฟุตบอลโลกครั้งนี้ด้วยความพ่ายแพ้อย่างพลิกล็อกนะคะ แต่ก็สามารถตั้งตัวได้เร็ว ปรับจูนจังหวะจนทุกอย่างดีขึ้นเรื่อยๆ จนผลงานตอนนี้เนี่ยลงเล่นไปแล้ว ห้า เกม ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงไปได้ เก้า ประตู เสียไปเพียงแค่ สาม ประตูเท่านั้น และเป็นการชนะช่วงดวลจุดโทษ หนึ่ง เกมในรอบ แปด ทีมที่ผ่านมาค่ะความพร้อมของทีมนี้นะคะ อาร์เจนตินาจะขาดนักเตะสองราย นั่นก็คือกอนซาโร มอนเทีย มากรอคุญญา ที่ติดโทษแบนจากการโดนใบเหลืองครบ สอง ใบค่ะ จึงเป็นโอกาสของนิโคลัส ตายาฟิโก จะได้ลงเล่นแทนในตำแหน่งแบ็กซ้าย ส่วนในตำแหน่งอื่นๆ พร้อมรบทุกคนค่ะ โดยมีแม่ทัพอย่างลิโอเนลเมซี่ ซึ่งฟอร์มกำลังเข้าฟักสุดๆ ยิงไปแล้วถึง สี่ ประตู สอง แอสซิสต์กำลังไล่ล่าแชมป์ที่สำคัญที่สุดในชีวิตค่ะ ในฝั่งของโครเอเชียนะคะ รองแชมป์โลกจากเมื่อปี สองพัน สิบแปด พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกเขาไม่ใช่ม้ามืด ครั้งนี้นะคะก็ยังทำผลงานได้ดีแบบต่อเนื่อง เป็นทีมที่ยังไม่แพ้ใครในรอบสุดท้ายนี้ ฟอร์มการเล่นอาจจะไม่หวือหวามาก แต่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพ ผลงานนะคะจนถึงตอนนี้ลงเล่นไปแล้ว ห้า เกม ชนะ หนึ่ง เสมอ สี่ แพ้ ศูนย์ ค่ะ เป็นการชนะในการดวลจุดโทษถึง สอง เกมนะคะ ในรอบ สิบหก ทีมและรอบ แปด ทีมสุดท้าย แสดงให้เห็นถึงสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งนะคะ ของนักเตะชุดนี้เป็นอย่างมาก จุดแข็งคือการเล่นเป็นทีม มีแดนกลางที่แข็งแกร่ง ลูก้าโมดริชในวัย สามสิบเจ็ด ปี ยังคงเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเกมรุก ส่วนอีกคนนะคะที่มีความสำคัญมากเลยก็โดมินิก ลิวาโควิชค่ะ ผู้รักษาประตูจอมหนึบที่มีจังหวะเซฟสวยมาตลอดนั่นเอง โดยเฉพาะการเซฟจุดโทษในสองนัดล่าสุดนะคะ ช่วยให้ทีมผ่านเข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศมาได้ค่ะ มาดูกันที่สกอร์ที่คาดสำหรับคู่นี้กันบ้างค่ะ ก็น่าจะเป็นอาร์เจนตินาชนะโครเอเชีย สอง ประตูต่อหนึ่งนั่นเองค่ะทุกคน คู่นี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นการเจอกันระหว่างทีมเต็งหนึ่งในปัจจุบันกับรองแชมป์เมื่อครั้งที่แล้วค่ะ ซึ่งทั้งสองทีมนะคะมีนักเตะประสบการณ์สูง เป็นผู้นำเหมือนกัน ซึ่งน่าจะเป็นบอลโลกครั้งสุดท้าย จึงต้องตั้งใจกันมากเป็นพิเศษ ทีมชาติโครเอเชียเนี่ยมีจุดเด่นในการเล่นเป็นทีม ช่วยกันเล่นเกมป้องกันได้ดีมาก แต่ก็มีทีเด็ดในการสวนกลับนะคะ ส่วนทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ยเกมรุกมีความอันตรายมากขึ้นเรื่อยๆ นักเตะมีความสามารถเฉพาะตัวสูงทุกคนนะคะ มีจังหวะจบสกอร์ที่น่ากลัวมาก รูปเกมทั้งสองทีมเนี่ยน่าจะสู้กันได้แบบสนุกสูสีไปเลยค่ะ แย่งชิงพื้นที่ในแดนกลาง แต่ในส่วนจังหวะสุดท้ายนะคะ ทีมชาติอาร์เจนตินายังดูมีความหลากหลายและเด็ดขาดมากกว่า จึงมีโอกาสที่จะเบียดเก็บชัยชนะลุ้นเข้ารอบชิงชนะเลิศได้ค่ะเรียบร้อยค่ะสำหรับการวิเคราะห์ผลบอลโลกนะคะ รอบชิงชนะเลิศ ก็ถ้ามีทีมไหนที่ตรงกับในใจอยู่ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ส่วนที่ลืมไม่ได้เลยนั่นก็คือ อย่าลืมติดตามช่องทางของเราเอาไว้กันนะคะทุกคน แล้วรอบหน้าเนี่ยเราจะมีผลการวิเคราะห์บอลใดๆ หรือจะมีข่าวในวงการฟุตบอลเด็ดๆอะไรเนี่ย ไว้มารอติดตามชมกันนะคะ